ตัวนี้ทัชสกรีนแตกนะครับ แต่ว่าเครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนทัชสกรีน iPad Gen 5 นะครับ ตัวนี้ทัชสกรีนแตกนะครับ แต่ว่าเครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็แกะเครื่องกันเลยนะครับ โอเค ลอง test touch screen ใหม่ดูก่อนนะครับ อันนี้ลอง test ใช้งานดู touch ใช้ได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบตัวปุ่ม home แล้วก็ประกอบเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนทัช iPad ตัว Gen 5 นะครับ ตอนนี้ก็ทัชใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่แตกแล้วนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต iPhone iPad MacBook นะครับ ก็ โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้ หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ